สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหนองคายนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับการเดินทางนั่งรถไฟจากหนองคายนะครับข้ามไปประเทศลาวที่ท่านาแล้งนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ สำหรับรถไฟไปลาวนะครับก็จะมีสี่ขบวนต่อวันนะครับสำหรับเที่ยวที่ออกจากหนองคายเนี่ยก็จะมีสองรอบก็คือ เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีนะส่วนเที่ยวที่มาจากท่านาแล้งนะครับก็จะมี สิบโมงกับห้าโมงครึ่งก็จะใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณสิบห้านาทีค่าโดยสารยี่สิบบาท แต่ก่อนที่เราจะข้ามไปลาวนะครับเราก็ต้องไปทำเอกสารนะครับขอผ่านแดนชั่วคราวที่ศาลากลางหนองคายนะครับผมถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวมาเนี่ยก็สามารถเหมารถรับจ้างไปได้นะครับก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียว แล้วก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเที่ยวที่ผมจะไปนะครับก็จะเป็น รอบบ่ายสองโมงสี่สิบห้านะครับเป็นขบวนรถรวมที่สี่แปดสามหนองคายท่านาแล้ง ราคายี่สิบบาทนะ เมื่อเราได้ยื่นเอกสารผ่านแดนเสร็จเรียบร้อยนะครับออกมาก็ มาขึ้นขบวนรถนะครับซึ่งตอนนี้รถจอดอยู่ชานชาลาที่สอง สำหรับขบวน สี่แปดสาม วันนี้นะครับก็ได้หัวรถจากฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม ทำขบวน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถนะครับแล้วก็เตรียมเดินทางไปลาว ตอนนี้เราอยู่บนขบวนรถนะครับที่ สี่แปดสาม หนองคายท่านาแล้ง แล้วก็ได้เวลาขบวนรถออกสถานีหนองคายนะฮะ นี่นะครับก็จะออกในเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที ก็เริ่มการเดินทางกันเลยนะครับรีวิวรถไฟ จากไทยข้ามไปลาวนะครับเราก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณสิบห้านาที ถือว่าเป็นการเดินทางที่ระยะสั้นๆนะ นี่นะครับรถออกจากสถานีหนองคายนะ เมื่อออกจากสถานีหนองคายนะครับ ไปทางทิศเหนือไม่ไกลเนี่ยก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ทางฝั่งทิศเหนือของสถานีหนองคายนะครับก็จะมีจุดตัดทางรถไฟหนึ่งจุด นี่นะครับในช่วงนี้บรรยากาศก็ดูเขียวดีนะเนื่องจากว่าเป็นหน้าฝน ฉะนั้นใครมาช่วงนี้นะครับก็จะได้บรรยากาศที่ฟินหน่อย คลิปนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการเดินทางด้วยรถไฟนะครับข้ามประเทศนะครั้งแรกของผมด้วย <laughs> ไม่เคยนั่งรถไฟข้ามประเทศเลย ตอนนี้ ขบวนรถนะครับก็เริ่มเร่งความเร็วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเข้าโค้งทางด้านขวานะก่อนขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาว บรรยากาศส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศต้นไม้นะครับเขียว ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานมิตรภาพนะ ตอนนี้เราพามาชมวิวท้ายขบวนนะครับ ในช่วงที่ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว สะพานนะครับก็จะเป็นสองช่องเดินรถยนต์นะครับแล้วก็เป็นทางรถไฟเนี่ยอยู่ตรงกลาง นี่นะครับตอนนี้เราก็ผ่านกึ่งกลางสะพานแล้วนะครับแล้วก็ข้ามมาสู่ฝั่งสปป.ลาวนะ ตอนนี้ขบวนรถนะครับก็ลงสะพานแล้วนะ หลังจากที่ลงจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับตอนนี้เรามาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะ นะก็จะมีป้ายนะครับยินดีต้อนรับสู่สปป.ลาวอยู่ทางด้านซ้าย บนขบวนรถนะครับดูบรรยากาศนะแทบจะไม่มีคนเลยนี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกที่นั่งได้ตามสบายนะ <laughs> แล้วก็จะพ่วงแค่สองตู้นะครับสองบชส ก็ยอมรับนะครับว่ารู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะไม่เคยนั่งรถไฟข้ามประเทศ <laughs> บรรยากาศในสปป.ลาวนะครับก็คล้ายๆกับไทย สำหรับเมื่อเราข้ามมานะครับก็จะเป็น เวียงจันทร์นะครับของสปป.ลาว ด้านหน้าของเรานะครับคือสถานีรถไฟท่านาแล้งนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณสิบห้านาที นี่นะครับเราก็มาถึง นี่นะครับสถานีท่านาแล้ง เดี๋ยวเราก็จะลงไปชมบรรยากาศนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสบายดีนะสบายดีเมืองลาว <laughs> สำเนียงอาจจะไม่ได้นะครับผม <laughs> ก็ดูบรรยากาศเงียบๆนะท่านาแล้ง ตอนนี้ก็จะทำการสับเปลี่ยนนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม นะครับก็ ออกจากริ้วขบวนนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม นะครับกำลัง วิ่งเข้ามาในทางที่สี่นะครับผม สับเปลี่ยนขบวน ส่วนด้านขวานะครับก็มีพี่ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เจ็ด จอดอยู่ ก็กำลังเข้ามาต่อริ้วขบวนนะครับ เป็นขบวน สี่แปดสี่ นะครับซึ่งจะรอออกนะ ห้าโมงครึ่ง แล้วก็มาชมบรรยากาศกันเล็กๆน้อยๆนะครับที่สถานีรถไฟท่านาแล้งนะ นี่นะครับบรรยากาศก็ดูโล่งๆเงียบๆนะ สำหรับถนนในลาวนะครับรถก็จะวิ่งชิดขวานะ ชมบรรยากาศสถานีกันสักเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนนี้รถไฟนะครับก็ได้ทำการสับเปลี่ยนเรียบร้อย ตั้งขบวนนะครับเป็นขบวน รถรวมที่ สี่แปดสี่ ท่านาแล้งหนองคายนะครับซึ่งก็ออกในเวลา ห้าโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็จะอยู่สถานียาวๆนะมีเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนี่นะครับสำหรับสถานีนะครับก็อาจจะมีน้ำมีขนมขายนะใคร ไม่ได้ไปไหนนะครับก็นั่งพักผ่อนหาอะไรกินชิวๆได้ นี่นะครับสถานีรถไฟท่านาแล้งนะซึ่งก็อยู่ที่หาดหาดทรายฟองนะครับนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาว บรรยากาศสถานีนะครับทางด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ มาเดินชมบรรยากาศสถานีกันสักหน่อย สำหรับป้ายข้างขบวนรถนะครับ นี่นะครับท่านาแล้งหนองคาย ทางฝั่งด้านหน้านะครับก็จะเป็นป้ายสถานีนะครับแล้วก็ห้องขายตั๋วเนี่ยก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ทางด้านนี้ก็เป็นที่ทำการนะครับของ นายสถานี นี่นะครับบรรยากาศก็เงียบดีนะครับ นี่นะครับป้ายนะสถานีท่านาแล้ง วันนี้เรามานะครับเจอรถจักรฮิตาชิล้วนๆเลยนี่นะครับ <laughs> นี่นะครับนี่เป็นห้องขายตั๋ว ส่วนร้านขายขนมนะครับก็เดินถัดไปทางด้านนู้นนะ ตรงนี้ก็เป็นโถงกลางสถานีนะครับ มาดูบรรยากาศด้านหลังสถานีกันสักหน่อย เนี่ยด้านนี้มีตารางรถไฟนะครับ เนี่ยนี่นะครับตารางรถไฟนะครับที่สถานีท่านาแล้งซึ่งขบวนที่ออกจากท่านาแล้งไปหนองคายนะครับก็อาจจะมีสิบโมงนะครับแล้วก็ห้าโมงครึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าสถานีนะครับฝั่งที่เป็นถนน นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะ สำหรับตัวผมนะครับก็คงไม่ได้ไปไหนนะก็คงนั่งชิวๆอยู่สถานีรอเวลากลับหนองคายประเทศไทยนะครับห้าโมงครึ่ง นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวการเดินทางนั่งรถไฟนะครับจากหนองคายนะครับมาท่านาแล้งสปป.ลาวนี่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ